ส่งงานครับผม New Shape ห้าเกียร์ครับ คันนี้จัดชุดใหญ่นะครับผม หล่อแรงครบวงจรครับ ล้อ เอ็ม ไอ นะครับ รัดยางสกายเลสนะครับผม หน้า สองสี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้า นะครับผม อ่า พร้อมโหลดจัดทรงนะครับ นี่นะครับ กล่องโหลด สอง นิ้วนะครับ รถลูกค้าย้ายแหนบมาแล้วนะครับผม จากสูงไปเตี้ยนะครับ remap อุด อี จี อาร์ นะครับผม หล่อแรงครบวงจรเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รอๆเลย เดี๋ยวมาฟังเบิ้ลตัดกัน เบิ้ลตัดหน่อยดิ เบิ้ลตัดโชว์หน่อย เดี๋ยวมาดูกัน ลูกค้าขอควันกลางๆครับ ไม่เยอะ พอประมาณนะผม ลั่นๆ มาพอแล้ว พอแล้ว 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 มา มาถือกล้อง มาถือกล้อง เดี๋ยวรอดูนะครับ จากรถเดิมๆนะครับ รอๆ เดี๋ยวรอดูหลังถนนกันวิ่งวิ่งยังไง อ่ะ ชม